สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ได้สีขาวนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ สภาพดีนะคะคันนี้ ใครกำลังมองหารถ SUV เอาไว้ใช้งานนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวนั่งสบายนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วย สองจุดสี่ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ สภาพดีค่ะ และทะเบียนสวยด้วยนะ เก้าเก้าห้า ค่ะ น่าใช้ค่ะ มีแหลกหลังคาด้านบนด้วยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเดิมเลยค่ะ สองจุดสี่ เบนซินค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถคันนี้ขับดีจริงๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ